โอ้โห บรรยากาศดีทุกคน เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากสู่ผู้สู่คนเด้อจ้านี่ บรรยากาศดีมากเลย เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากสู่ผู้สู่คนนี่ บรรยากาศดีๆ นะคะทุกคนนี่ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น อยู่บ้านโป่งเด้อจ้านี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นงามหมอกปึ๊บ จักหมอกหรือว่าควัน แต่บรรยากาศดีมากเลยทุกคน เขียวชอุ่มชุ่มชื่นมากเลยเนาะ ทุกคนบอกว่า นี่แหละเนาะ ต่างจังหวัดค่ะ ยังมีป่ามีเขาเด้อทุกคนนี่ค่ะ ต่างจังหวัดค่ะ จั่งใดก็ยังดีเนาะค่ะ บ้านเฮา ตื่นเช้ามาเงียบเงียบทุกคน ได้ยินแต่เสียงเขียดเสียงกบฮ้องอ๊อบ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 ค่ะ บรรยากาศดี พระอาทิตย์กำลังขึ้นจ้ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศ ทุกคนได้ยินเสียงฮ้องบ่ เสียงเขียดฮ้องอ๊อบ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 ค่ะ มันเป็นหนองข้างบ้านนะ เสียงฮ้องอ๊อบอ๊อบอ๊อบเลย กบเขียด ดีมากเลยค่ะนี่ เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ